สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ๊กส่งไข่ตั๊กแตนให้กับคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าบอกว่าขอ1 ขีดจ้า นี่ค่ะ ครูกุ๊กก็จะใช้ขุยมะพร้าวค่ะ ผสมกับน้ำค่ะ บีบลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ รองพื้นนะจ๊ะ ตามด้วย นี่ค่ะ ได้แล้วเทค่ะ ดูค่ะ ปริมาณ1 ขีดจะเท่าไหร่คะ ดูด้วยกันเลยนะจ๊ะโอ้ได้ไม่น้อยนะคะ คุณน้าเอามาดูขึ้นมาดูข้างบนตรงนี้ให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดู1 ขีด โอ้โห ยังไม่ถึงอีก ให้ไปอีกค่ะแถมให้นะคะ แถมให้เลย โอ้โห ให้แถมไปด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ1 ขีดของครูกุ๊กเยอะมากเลยค่ะดูค่ะ ดูปริมาณ1 ขีดค่ะ เห็นไหมคะ ให้เกินไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวตัวนี้ค่ะปลูกลงไปเลยจ้า คุณลูกค้าค่ะ อีกประมาณ10 วันค่ะ น้องตั๊กแตนก็จะออกมาให้กับคุณลูกค้าได้ยนโฉมนะจ๊ะ วันนี้สั่งพร้อมมุ้งนะคะ ให้ไปเลยค่ะ1 ขีดค่ะ 1,000 บาทนะจ๊ะ คุณลูกค้ารอรับได้เลยจ้า นี่ค่ะ ไข่ตั๊กแตน1 ขีดค่ะ คุณกุ๊กพร้อมส่งจ้า 1,000 บาทค่ะ